สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กับพา Esan Madame Tik สิพามาเที่ยวอ่า วัดเก่าแก่ครับ อยู่ริมน้ำโขงครับพี่น้องครับ
ชิมวัดยอดแก้วด้วยจ้า
สิมวัดยอดแก้วครับ สมัยรัชกาลที่สองครับพี่น้องครับ
ริมโขงตำบลไทรบุร
อยู่ริมโขงเลยครับพี่น้องครับ
ี
อยู่ตำบลไทรบุรี
จังหวัด
จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ
อำเภอท่าอุเทนด้วยจ้า
ครับพี่น้องครับ อันนี้ต้นโพธิ์สมัยเก่าแก่สมัยรัชกาลที่สองหมดเลยครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ ต้นโพมีสามต้นนะคะ
สามต้นพี่น้องเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองครับพี่น้องครับ
อยู่ริมแม่น้ำโขงนะจ๊ะพี่น้อง แม่น้ำของ แม่น้ำโขงของนครพนมเฮานี่
ต้นโพธิ์สามต้นพี่น้องครับ อันนี้กระโบสถ์เก่าแก่พี่น้องครับ
ชิม อันนี้ชิม
สิมเก่าแก่พี่น้องครับ
สิมเก่าแก่ แต่บูรณะแค่หลังคานะคะ อันอื่นคือ เก่าแก่มากเลยค่ะ นี่จ้า
ต้นโพธิ์สามต้นพี่น้องครับ
โพสามต้นนะจ้า
เก่าแก่มากพี่น้องครับ
อันก็หิมโขงนะจ้าเด้ออยู่
และต่างประเทศครับพี่น้องครับ เมืองลาวครับ
ประ ประเทศลาว
เมืองความเก่าแก่ของโบสถ์นั่นของสิมพี่น้องครับ
อันนี้โบสถ์สิมตัวเดียวนะคะ
พี่น้องครับมาเบิ่งความเก่าแก่ด้วยล่ะ
นี่ค่ะสิม
มาเบิ่งความเก่าแก่ลวดลาย สมัยโบราณพี่น้อง
ลวดลาย สมัยโบราณ
แสดงว่าเพิ่นบูรณะใหม่ที่หลงเหลืออยู่ครับลวดลายที่หลงเหลืออยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทาสีมันทาสีใหม่ บูรณะใหม่ค่ะ
ความเก่าแก่พี่น้อง
แต่ลายตัวนี้จะคงความเป็นความเก่าแก่ไว้เนาะลายตัวนี้นะ
แบบอีสานแบบอ่ะไทยลาวเฮา
ไทยลาว
ความเก่าแก่พี่น้องเหลือนิดเดียวครับพี่น้องครับ อัน เพิ่นบูรณะใหม่เนาะครับเนาะ
แมนจ้ะ
พี่น้องมึงดูล่ะ บทเก่าแก่มากพี่น้องครับ
ก็มีเด็กอุ้ยถามว่า
อย่าไทยดึงหน่อยนะ
นี่จ้า
พี่น้องความเก่าแก่ครับ
นี่จ้า สิอ่านไปฟังเลยจ้าเด้อ สิมวัดยอดแก้วนะคะ ตั้งอยู่ริมน้ำโขงเขตบ้านชัยบุรี ตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า รูปแบบศิลปะพื้นถิ่นอีสานกลุ่มฝีมือช่างยวนนะคะ ช่างยวน สิมมีลักษณะเป็นสิมทึบก่ออิฐ ถือปูนขนาดสองห้อง และมีห้องมุกด้านหน้า นี่ครับด้านหน้า สวยงามโดดเด่นนะคะ งานปูนพระพุทธรูป ภาพสัตว์ลายดอกบัวที่เราเห็นเมื่อกี้นี่คือลายดอกบัว และ พันธุ์พฤกษานะคะ เป็นศิลปะพื้นบ้าน เช่น ชายเป่าแคน ชายเป่าแคนนะคะ ข้างหน้าเห็นไหมชายเป่าแคน มาดามพามาดูชายเป่าแคนนี่ นี่ศิลปะชายเป่าแคน อันนี้ลายพฤกษาเพื่อนพูด ศิลปะลายเป่าแคนของพนักอาคารและบ้าน มีบรรจุพระประธานสามองค์ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ นี่เขาเรียกว่าลายพฤกษา อันนี้คือริมโขงนะคะ
ต่างประเทศพี่น้องครับ
ประเทศลาว
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเบิ่งข้างในก็ได้
นี่ค่ะที่ข้างหน้า นี่ค่ะและปูกระเบื้อง นี่บรรจุพระประธาน องค์ใหญ่ สามองค์นะคะ
ครับพี่น้องครับพระเก่าแก่ครับ
พระเก่าแก่
ครับพี่น้องครับ
ของไทรบุรี
มาเบิ่งน้ำโขงครับพี่น้อง
แล้วก็
ศิลปะเก่าแก่ครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
รูปปั้นเก่าแก่พี่น้องเลือดที่หลงเหลืออยู่
รูปปั้นเก่าแก่ที่หลงเหลืออยู่นะคะคือ
ดูข้างบนด้วยครับ
ราหูอมจันทร์นะคะ ข้างบน
ใช่เหรอ
ใช่ ได้ไง
ครับพี่น้องมาเบิ่งฟังลาวครับประเทศนี้ครับ
ใครเคยมาเคยมาเที่ยวแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าเพราะมาเทื่อแรกกับ Esan Madame Tik จ้ามื้อนี้พามาเที่ยว มาเบิ่ง ของโบราณโบราณ
พี่น้องครับประตูวัดครับ เบิ่งลำน้ำโขงพี่น้องครับ
สุดลูกหูลูกตาลำน้ำโขงสองฝั่งไทยลาว
นี่ถนนริมริมโขงพี่น้อง ถนนริมโขงครับ
มาดาม เออ จบคลิปตรงนั้นแหละ
พี่น้องครับต่างประเทศครับ
จบคลิปตรงนี้
ครับพี่น้องครับ Esan Madame Tik กับพามาเที่ยววัดเก่าแก่นะครับริมน้ำโขงครับมื้อนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับ